ตกใจทั้งรายการ แจงเดือดตบแจ๊สฉาดใหญ่กลางจอ ไม่เสี่ยงอีก บ้านต้องเป็นของฉัน ระเบิดกลางรายการ โอ๋ขนลุก แจ๊ส ชวนชื่น พร้อมแจงแจงจิตภรรยา เปิดบ้านใหม่สุดหรู ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยเงินสด ในรายการตีท้ายครัว เริ่มต้นมาก็เดือด เพราะพิธีกรรุกถามปมแจ๊สนอกใจเมีย แจงบอกมันมีชู้ โดยแจงเล่านาทีแจ๊สมีผู้หญิงอื่น ตั้งแต่ตอนไปเล่นคอนเสิร์ตที่อุบล ตามมาจากอุบลมาถึงกรุงเทพ พาเข้าม่านรูด 999 ทองหล่อ จับได้เฟซไทม์มาร้องไห้ ด้านแจ๊สชี้แจงว่าช่วงพ่อตายใหม่ๆ แล้วพ่อเราเจ้าชู้ แต่จริงๆเราไม่เจ้าชู้ อยู่กับแจงมาตั้งนาน ไม่เคยนอกใจเมียเลย วิญญาณพ่อเข้าสิง ไปดูกล้องวงจรปิด ผมเดินเหมือนคนไม่มีสติ พ่อเข้าสิงจริงๆ แจ๊สเล่าต่ออีกว่า ครั้งแรกบอกว่าคนนี้ซื้อมาไม่ได้อะไร ซื้อมาแล้วก็จบคืนนั้น แต่จริงๆมันมี2คืนไง แต่บอกเขาว่าคืนเดียว เขาไปรู้ที่โรงพยาบาล เขาไปสืบ แล้วแม่เขาไปสืบให้อีกที ไปเค้นคนขับรถอีกที ก็ยอมรับ รอบสองเขาเลยรู้ไง แม่เขาไปสืบมาหมดเคลียร์หมด ช็อตนั้นเป็นช็อตโรงพยาบาล ก็ดีกันแล้ว แจงลงมาจากโรงพยาบาล ส่วนแจงภรรยาเล่าบ้างว่า พอรู้เรื่องรีบไปหาหมอ ไปตรวจภายในก่อนเลย กลัวมาก เพราะไม่เคยใช้ผู้ชายร่วมกับคนอื่น เพื่อนนางคนหนึ่งเป็นผู้หญิง แจงก็พูดกับเพื่อนนางว่า ถ้านางอยู่คงจะห้ามแจ๊ดได้ พอแม่โทรมาบอก รู้ว่าใครขับรถให้ คือเพื่อนนาง แม่บอกเลิกให้มันอยู่ด้วยกันเลยนะ เพราะอีนั่นเป็นคนหาผู้หญิงมาให้ เป็นคนไปเรียก เป็นคนไปส่ง เราเสียใจมาก เราไว้ใจ ก็มาเคลียร์คนของเราก่อน จะไปโทษใครไม่ได้ หนุ่มกรรชัยพิธีกรถามแจ๊ดเคยซื้อกินหรือเปล่า แจ๊ดเผยไม่เคยซื้อกิน ทำเอง แจงยิ่งเดือดขึ้นอีกรอบ กล่าวว่าไม่เคยซื้อกินไป เขาฟรีด้วย ก่อนใช้สองมือตบหัวสามีฉาดใหญ่แบบจริงจังมากกลางรายการ จนพิธีกรโดยเฉพาะโอภักจิราร้องด้วยความตกใจไปเหมือนกัน โอบอกขนลุกเลยตกใจ ส่วนแจ๊ดก็หน้าซีดสุดๆ แจ๊ดเผยอีกว่าเราก็ไม่ง้อเลย พูดคำว่าขอโทษมันบ่อยมากเกินไป ดูการกระทำแล้วกันก็จบ ตั้งแต่นั้นก็ไม่ทำอีกเลย เข็ดพร้อมเอามือลูบหลังเมีย ส่วนบ้านหลังนี้เป็นชื่อเมีย แจงบอกว่ามีครั้งแรกแล้ว เราไม่อยากเสี่ยง ชีวิตเราอยู่บนความเสี่ยงแล้ว หนูมีลูก ถ้าเลิกกันหนูต้องไปเริ่มต้นใหม่ แต่เขายังมีงานทำเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นบ้านนี้ต้องเป็นของฉัน เธอจะไปก็ไปแต่ตัว ฟาดผัวแรงจนโอเจ็บแทน แจงบอกปกติไม่เคยตีกันเลย พี่มาที่บ้านถึงมีโอกาสได้ตี ก่อนพาไปชมสตูดิโอ แจ๊สที่หนีเมียเข้ามาหามุมสงบทำงาน ทำเสื้อผ้าในวง เมียเมาอีกเรื่องช็อปเสื้อผ้าแบรนด์เนม ซื้อให้แล้วตรงๆ มันยังไปแอบซื้อจนติดหนี้เป็น 500,000 โดนทวงเงิน แค่ช่วง 1-2 เดือน แจ๊สบอกกูยอมแล้ว มึงยังเหมือนแทงคนแล้วยังมาตามแทงซ้ำอีก ทั้งคู่เผยเรื่องซื้อบ้านเงินสด ตอนแรกจะผ่อนบางส่วน เพราะดอกเบี้ยแพง พอมาเจอโควิดมันแย่จริงๆ ถ้ามันเกิดอีกรอบล่ะ เลยตัดสินใจอันไหนที่ไม่ใช้ นาฬิกากระเป๋าขายกระเป๋าใบหนึ่ง นาฬิกาเรือนหนึ่ง แล้วปิดบ้านเลย ของผัวไม่มีอะไรขายแล้ว ส่วนสระว่ายน้ำในฝันแจ๊สราคาแพงเหมือนกัน เจ้าตัวเผยเคยไปถ่ายละครบ้านที่มีสระ คิดว่าเราคงไม่มี วันหนึ่งทำได้ก็อยากทำ พร้อมทั้งพาไปดูห้องนอน แจ๊สบอกเมียที่เราจุดๆๆกัน แจงบอก 5 วินาทีอย่ามาคุย แจ๊สยังคุยต่อที่มึงกรีดร้อง ทำเอาหนุ่มโออาร์ตพิธีกรยังขำ 5 วิไม่จบ แจงย้ำ 5 วิเรื่องจริงพี่ แล้วเดือนหนึ่งมันมาจุดๆๆอีกรอบหนึ่ง แจ๊สยอมรับตอนนี้ไปไหนต้องมีเมียไปด้วย เพราะรู้สึกปลอดภัย เขาจะเป็นคนทำทุกอย่างให้หมด ดูแลทุกอย่าง ถ้าไม่ได้เมียอย่างแจง ตัวเองก็ไม่มีวันนี้ เรามีกำลังหาเงินได้ทั้งชีวิต แต่คนที่จัดการให้เราต้องมีผู้จัดการคอยห้าม คอยปรามเราเที่ยว ไม่เก็บเงินทุกอย่าง โดยแจ๊สทำเซอร์ไพรส์เมีย ยกบายสีมาให้ด้วยความเทิดทูน ไม่มีใครมาแทนผู้หญิงคนนี้ได้ด้วย เมียจะว่ายังไงนั้นต้องติดตามรายการตีท้ายครัวกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ